สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตรเรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวเสนายักษ์ของท้าวเวสสุวรรณคราวนี้ก็มาเป็นแพ็คคู่เลยนั่นคือเหมวตยักษ์และสาตาคิระยักษ์สองเสนายักษ์ผู้มีอำนาจมากเป็นหนึ่งใน28เสนายักษ์ของท้าวเวสสุวรรณและเชื่อกันว่าน่าจะอยู่ในตำแหน่ง4มหาอมาตย์ของท้าวเวสสุวรรณอีกด้วยครับเรื่องราวของยักษ์ทั้งสองตนนั้นปรากฏอยู่ในเหมวตสูตรในพระไตรปิฎกเล่มที่25เรื่องราวก็มีดังนี้ครับย้อนไปสมัยหลังจากที่พระกัสสปะพุทธเจ้ายุคนั้นมนุษย์มีอายุขัย 20,000 ปีเมื่อพระกัสสปะพุทธเจ้ามีพระชนมายุได้ 16,000 ปีก็ปรินิพพานครับบรรดาพระราชาและประชาชนต่างสร้างเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้ในเวลานั้นมีกุลบุตรสองคนมาบวชเรียนเป็นพระภิกษุสงฆ์และภายหลังเนี่ยก็เป็นอาจารย์เก่งปริยัติและฉลาดในการวินิจฉัยพระธรรมวินัยมีบริวารเป็นพระภิกษุท่านละ500รูปณเวลานั้นใกล้บ้านมีภิกษุสองรูปคือธรรมวาทีและอธรรมวาทีโดยอธรรมวาทีเป็นคนปากร้ายต่ำทรามและบ่อนทำลายศาสนาของพระกัสสปะพุทธเจ้าอีกทั้งกดดันให้อาจารย์ทั้งหลายปฏิญาณเข้ากับตนพระธรรมวาทีจึงตรัสพ้อว่าบัดนี้ศาสนาของพระกัสสปะถึงกาลพินาศแล้วเพราะไม่มีการทำรงวินัยของพระวินัยธรแล้วออกไปจากหมู่สงฆ์ทำให้พระอาจารย์ทั้งสองเกิดสลดใจที่ทำศาสนามัวหมองเมื่อพระอาจารย์ทั้งสองตายไปแล้วคนหนึ่งไปเกิดในเหมวตะบรรพตหิมวันตะประเทศเป็นยักษ์ชื่อว่าเหมวตะส่วนอาจารย์คนที่สองเนี่ยไปเกิดในสาตะบรรพตในมัชฌิมประเทศส่วนพระภิกษุบริวารของอาจารย์ทั้งสองก็ตามมาเกิดเป็นยักษ์บริวารด้วยส่วนราษฎรที่ทำเจดีย์ก็ได้ไปเกิดบนเทวโลกโดยเหมวตะกับสาตาคีระเป็นยักษ์ที่มีฤทธิ์มากเป็นหนึ่งใน28เสนายักษ์เวลาที่เทวดาประชุมกันในพระคารวติมณฑปบนพื้นมโนศิลาในหิมวันตประเทศเพื่อวินิจฉัยธรรมเดือนละ8วันซึ่งเสนาบดียักษ์ทั้งหลายก็จะประชุมกันที่นั่นเมื่อสาตาคีระกับเหมวตะเจอกันในสภาก็จำได้ก็ทักทายกันว่าเคยบวชเรียนด้วยกันและก็มาเป็นเพื่อนกันอีกครั้งในชาตินี้ครับทั้งสองก็เลยบอกว่าถ้าเจอเรื่องอัศจรรย์ในถิ่นตนเนี่ยก็มาบอกกันด้วยนะเมื่อพุทธันดรหนึ่งสิ้นไปแผ่นดินหนาขึ้น1 โยชน์ 3 คาวุตจนมาถึงยุคพระพุทธเจ้าโคดมองค์ปัจจุบันในตอนที่พระโพธิสัตว์ประสูติออกบวชหรือว่าตรัสรู้พวกยักษ์ส่วนมากมัวแต่เล่นอยู่จึงไม่รู้ถึงนิมิตที่เกิดขึ้นระหว่างนั้นแต่เมื่อพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักรในวันอาสาฬหะหมุนกงล้อธรรมเป็นครั้งแรกก็มีแต่สาตาคิระยักษ์ตนเดียวเท่านั้นที่ได้เห็นแผ่นดินสนั่นหวั่นไหวเห็นนิมิตสิ่งที่เกิดขึ้นจึงพาบริวารยักษ์ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่เมื่อฟังเทศนากลับไม่บรรลุอะไรครับเพราะขณะที่ฟังธรรมอยู่ก็ระลึกถึงเหมวตายักษ์ผู้เป็นสหายแต่ก็ไม่มาสักทีและเกิดจิตฟุ้งซ่านเพราะห่วงเพื่อนว่าจะไม่ได้ฟังธรรมครับเมื่อยามเย็นแล้วพระพุทธเจ้ายังแสดงธรรมไม่จบสาตาคิระยักษ์จึงเนรมิตยานทั้งหลายมีม้าช้างและครุฑจำนวนมากถึง500และไปยังป่าหิมวันตประเทศฝ่ายเหมวตยักษ์ไม่ได้รู้ถึงการประสูติการออกบวชหรือการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า แต่เมื่อประกาศธรรมจักรแล้วได้เห็นความอัศจรรย์เห็นนิมิตที่เกิดขึ้นแต่เมื่อพระศาสดาหมุนกองล้อธรรมแล้วเหมวัตตะเห็นว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นเขาหิมวันเนี่ยดูน่ารื่นรมขนาดนี้มาก่อนและคิดว่าจะชวนเพื่อนมาดูสวนดอกไม้คือเป็นยักษ์ก็โรแมนติกได้นะฮะเหมวัตตะจึงมุ่งหน้าไปอย่างมัชฌิมประเทศแล้วก็มาเจอกันกลางทางที่เหนือกรุงราชคฤห์เมื่อเจอกันก็ถามไถ่กันและกันเหมวัตตะจึงชวนสาตาคีระยักษ์บอกว่ามาชมดอกไม้ที่เขาหิมวันบ้านเราไหมสาตาคีระก็เลยถามว่าแล้วท่านรู้สาเหตุของความอัศจรรย์ที่เขาหิมวันหรือไม่ซึ่งเหมวัตตะบอกว่าไม่รู้สาตาคีระก็เลยบอกว่าปาฏิหาริย์เนี่ยไม่ได้เกิดในเขาหิมวันที่เดียวนะแต่เกิดในหมื่นโลกธาตุเลยเป็นเพราะพระพุทธเจ้าอุบัติแล้วยังไงล่ะเราไปหาพระพุทธเจ้าที่ไม่ทราบนามกันดีกว่านะเหมวัตตายักษ์ก็เลยถามให้แน่ใจว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าและถามถึงคุณสมบัติของพระพุทธเจ้าสาตาคีระก็ตอบว่าเป็นเช่นนั้นทุกข้อคำตอบเนี่ยก็มีดังนี้ครับพระองค์เป็นผู้คงที่ตั้งใจไว้ดีแล้วในสัตว์ทั้งปวงกระทำความคิดในความปรารถนาและความไม่ปรารถนาให้อยู่ในอำนาจแล้วพระองค์ไม่ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ทรงสำรวมแล้วในสัตว์ทั้งหลายทรงห่างไกลจากความไม่ประมาทเป็นผู้ตรัสรู้แล้วไม่ละทิ้งฌานพระองค์ไม่ตรัสคำเท็จไม่หยาบคายไม่ส่อเสียดไม่เพ้อเจ้อทรงตรัสแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์เพราะทรงกำหนดคำพูดด้วยปัญญาแล้วพระองค์ไม่ทรงยินดีในกามทั้งหลายทรงล่วงโมหะได้ทั้งหมดแล้วทรงมีดวงตาเห็นในธรรมทั้งหลายแล้วพระองค์ทรงถึงพร้อมแล้วด้วยวิชาและทรงมีความบริสุทธิ์กิเลสทั้งหลายของพระองค์สิ้นไปหมดแล้วพระองค์เป็นผู้ไม่เกิดอีกแล้วเมื่อรู้ถึงคุณของพระพุทธเจ้าทั้งหมดแล้วเหมวัตตยักษ์จึงมั่นใจทั้งสองก็เลยไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโคดมด้วยกันพร้อมบริวารยักษ์ 1,000 ตนต่างไปยังป่าอิสิปตนะมฤคทายวันเพื่อฟังธรรมจากพระศาสดาในช่วงมัชฌิมยามครับเหมวัตตะผู้เลิศกว่ายักษ์ทั้งหลายในที่นั้นจึงถามปัญหาจากพระพุทธเจ้าซึ่งในละแวกนั้นมีอุบาสิกานามว่ากาลีกุรันคาลิกาอยู่ในเมืองราชคฤห์เปิดหน้าต่างเพื่อบรรเทาอาการแพ้ท้องท่านได้ฟังธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงให้เสนายักษ์ไปด้วยจึงเกิดความศรัทธามีปิติและจิตสงบแล้วก็สำเร็จเป็นโสดาบันในคืนนั้นเองครับนางกาลีคนนี้เนี่ยจึงเป็นอุบาสิกาคนแรกที่บรรลุธรรมโดยที่ยังไม่ได้เคยเห็นพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำครับส่วนปัญหาของเหมวัตตยักษ์ที่ทูลถามพระศาสดาก็มีอยู่ว่าเมื่ออะไรเกิดขึ้นโลกจึงเกิดขึ้นโลกทำความเชยชิดในอะไรเมื่ออะไรมีโลกจึงเดือดร้อนพระพุทธเจ้าจึงไขปัญหามีใจความสรุปว่าเมื่ออายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งภายในและภายนอกทั้งหกเกิดขึ้นสัตว์โลกจึงเกิดขึ้นและกายสังขารก็ย่อมเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งทรัพย์และพวกธัญพืชที่เป็นอาหารเป็นต้นและเพราะสัตว์โลกเชยชิดในอายตนะหกทั้งสองอย่างในสังขารโลกนี้เมื่อยึดถืออายตนะว่าเป็นตัวเราของเราทำให้สัตว์โลกทั้งหลายเดือดร้อนเพราะทุกข์ปรากฏในความยึดมั่นถือมั่นเหล่านั้นเหมวัตยักษ์จึงถามต่อว่าอุปทานที่ทำให้โลกเดือดร้อนเป็นยังไงจะพ้นทุกข์ยังไงพระพุทธเจ้าจึงตอบว่าอุปทานกามคุณทั้ง5และอุปทานทางใจอย่างที่6หากคลายความพอใจทางกามคุณทั้ง5ย่อมออกจากทุกข์ได้เหมวัตยักษ์จึงถามต่อว่าถ้าต้องการข้ามโอคะคือห้วงน้ำต้องทำอย่างไรจะข้ามอันนบคือมหาสมุทรต้องทำอย่างไร ซึ่งก็เป็นคำถามเดียวกับอาฬวกยักษ์พระพุทธเจ้าจึงตอบว่าผู้ถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญามีความรู้ภายในมีสติทุกเมื่อย่อมข้ามห้วงน้ำได้ผู้เว้นจากกามและละสังโยชน์ทั้งปวงได้หมดความเพลิดเพลินและชาติภพแล้วย่อมไม่จมในมหาสมุทรคือสังสารวัฏอันลึกอีกเมื่อคลายข้อสงสัยแล้วเหมวตยักษ์จึงสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าและเชิญชวนยักษ์ทั้งหลายให้มาฟังธรรมจากพระศาสดาผู้ทรงแสดงธรรมได้โดยละเอียดผู้มีปัญญาผู้ไม่เกิดแล้วในกรรมภพพ้นจากอารมณ์ทั้งปวงแล้วมีคุณอันใหญ่ทรงแสดงความละเอียดทรงให้ปัญญาไม่คล้องแล้วอะไรในกามทรงรู้ธรรมทั้งปวงมีปัญญาดีดำเนินไปในทางแห่งอริยะทรงแสวงหาคุณนั้นใหญ่วันนี้พวกเราได้เห็นสิ่งดีๆแล้วเห็นสิ่งสว่างไสวแล้วเราโชคดีที่ได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้ทรงข้ามโอคะได้เมื่อทรงแสดงธรรมจบแล้วยักษ์ทั้ง 1,000 ผู้มีฤทธิ์มากเหล่านั้นก็รับพระรัตนตรัยเป็นสรณะรวมไปถึงเหมวตยักษ์และสาตคิระยักษ์ก็ได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบันในที่นั้นครับจากนั้นยักษ์ทั้งหลายก็ทูลลาพระพุทธเจ้ากลับสู่บ้านหรือภูเขาของตนในที่นั้นเองครับเอาละครับเรื่องราวของเหมวตยักษ์กับสาตาคิระยักษ์สองเสนาของท้าวเวสสุวรรณก็จบลงนี้ครับท่านผู้ชมที่ไม่ต้องการพลาดคลิปใหม่ๆก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อมูลล่าสุดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ